หลังจากนั้นผมก็ได้เอาไม้ไผ่นั้นไปตีกับต้นกล้วย ผมนั้นได้ฟาดไปเต็มแรง และจากนั้นผมก็รู้สึกได้ถึงเสี้ยนที่มันพุ่งเข้ามาในมือผม ผมนั้นไปนอนกลิ้งเกือกอยู่กับพื้น อยู่แบบนั้นประมาณ 3-4 นาที หลังจากนั้นผมก็วิ่งไปหาแม่ผม แม่ แม่ มีอะไรลูก เสี้ยนดำ
ไหนไหนไหนดูซิดูซิ เสี้ยนตำโอ้ใหญ่นะเนี่ย มานี่มาเดี๋ยวแม่เอาออกให้
ไม่แม่ ไม่เอามันเจ็บ
ลูกลูกรู้ไหมว่า เสี้ยนก็เหมือนเข็มนะลูก ถ้าลูกไม่เอาออกแล้วก็มันจะเข้าไปในเส้นเลือดเราแล้วก็ปักหัวใจเราตายเลยนะลูก
ก็ได้แม่ หลังจากนั้นผมนั้นก็ยื่นมือไปให้แม่ แล้วแม่ก็ได้เอาสิ่งสิ่งหนึ่งออกมา มันคือเข็ม มันคือเข็มอันเบ้อเร่อ แล้วแม่ก็ได้จับมือผม แล้วก็ล็อกมือผมเอาไว้ เดี๋ยวแม่อย่าเพิ่งเดี๋ยว
ไม่เจ็บลูกไม่เจ็บไม่เจ็บ ไม่เจ็บไม่เจ็บลูกไม่เจ็บ
หลังจากนั้นแม่ผมนั้นก็ได้เอาเข็มนั้นเขี่ยเสี้ยนจนออกนิ้วผม และผมนั้นก็นั่งร้องไห้พร้อมกับเลือดที่ออกมาจากนิ้วผม